สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง ScienceCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์และคุณอยู่กับผมเช่นเคยครับเฮียฮกกับข่าววิทยาศาสตร์รอบสัปดาห์ ข่าวแรกนะครับกับโครงการ SkyFall กับเฮลิคอปเตอร์สำรวจดาวอังคารจากฟากฟ้านะฮะโครงการนี้นะเป็นโครงการสำรวจดาวอังคารนะแนวคิดใหม่ที่มีชื่อว่าโครงการ SkyFall นะ ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยความร่วมมือระหว่าง AeroVironment นะบริษัทเทคโนโลยีการบินจากรัฐเวอร์จิเนียและห้องปฏิบัติการขับเคลื่อนไอพ่นของ NASA นะหรือ เจ พี แอล นะครับโดยมีเป้าหมายนะเพื่อที่จะปล่อยนะเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กหกลำจากชั้นบรรยากาศของดาวอังคารเพื่อทำหน้าที่เป็นเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนแล้วก็สำรวจพื้นที่นะที่หาจุดลงจอดที่มนุษย์เนี่ยจะไปเยือนดาวอังคารในอนาคตนะครับโครงการ SkyFall เนี่ยถูกออกแบบให้เป็นเรียกว่าอะไรระบบสำรวจนะที่ต้นทุนต่ำนะเพราะว่าเขาหลีกเลี่ยงขั้นตอนที่ว่าเราจะต้องเอายานเนี่ยไปลงจอดบนดาวอังคารที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงนะครับโดยหลักการของ SkyFall เนี่ยเขาจะใช้เครื่องบินเนี่ยบินผ่านไม่ใช่เครื่องบินสิเขาใช้ยานเนี่ยบินผ่านดาวอังคารและระหว่างนั้นเนี่ยก็จะปล่อยแคปซูลออกมานะแล้วก็ไอในแคปซูลเนี่ยก็จะมีโดรนนะที่เป็นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยหกลำนะครับกระจายตัวออกมาอยู่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารและทั้งหกลำเนี่ยนะครับก็จะถูกเคลื่อนที่ได้อย่างเป็นอิสระนะครับเพื่อที่จะสำรวจในบริเวณต่างๆนะครับโดยเฉพาะเขาต้องการที่จะหาพื้นที่ที่อาจมีน้ำแข็งมีน้ำหรือมีทรัพยากรอื่นๆที่จำเป็นต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในอนาคตนะครับโดยเฮลิคอปเตอร์แต่ละลำเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะถ่ายภาพพื้นผิวของดาวอังคารด้วยความละเอียดสูงนะใช้เรดาร์สำรวจชั้นใต้ดินเพื่อรวบรวมข้อมูลสำคัญทางด้านธรณีวิทยาแล้วก็ความปลอดภัยนะที่จะทำการลงจอดในอนาคตนะโดยเจ้าโครงการนี้นะครับเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไอการสำรวจนะของที่เคยสำเร็จมาก่อนหน้านี้ของเจ้าเฮลิคอปเตอร์ที่ชื่อว่า Ingenuity นะครับซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เคยสำรวจดาวอังคารมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะก็เราเคยเล่าข่าวไปแล้วของเจ้า Ingenuity เป็นการเล่าข่าวว่าเป็นภารกิจสุดท้ายของ Ingenuity คือลงจอดไม่สำเร็จ crash นะครับชนแล้วก็พังไปนะครับก็คุณวิลเลียม พูมแรนส์นะครับก็เป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการของบริษัท AeroVironment นะครับก็กล่าวว่าด้วยเฮลิคอปเตอร์ทั้งหกนะเราอาจได้เข้าใกล้การส่งมนุษย์ไปดาวอังคารมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะฮะบริษัท AeroVironment นะฮะก็ได้เริ่มลงทุนและร่วมพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกับ NASA นะครับโดยเขามีเป้าหมายร่วมกันว่าโครงการ SkyFall เนี่ยจะปฏิบัติภารกิจจริงได้ในปี สองพันยี่สิบแปด หรืออีก สาม ปีข้างหน้านี้เอง ข่าวถัดมานะครับเรื่องราวของสีที่ปรับเปลี่ยนได้ตามความดันนะครับสีที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของความดันหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า pressure sensitive paint นะครับเป็นจริงๆแล้วมันเป็นเทคโนโลยีเก่าละเป็นเทคโนโลยีที่ NASA เนี่ยเขาพัฒนามาตั้งแต่ช่วงปี เก้าสิบ แล้วนะครับโดยสีพวกนี้เนาะคุณผู้ชมอาจจะงงว่าสีปรับเปลี่ยนตามความดันมันใช้ทำอะไรนะครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเวลาเนี่ยเวลาที่เขาต้องการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลรูปร่างของพวกอากาศยานรุ่นใหม่ๆนะเขาก็ต้องสร้างตัวต้นแบบนะเอาไปทดลองภายในอุโมงค์ลมนะครับภายในอุโมงค์ลมซึ่งถึงแม้ว่าเนี่ยเราเนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่ช่วยในการวัดความดันที่เปลี่ยนแปลงไปบริเวณผิวของไอ้ตัวต้นแบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้พวกท่อปิโตนะครับหรือพวกใช้เซ็นเซอร์วัดความดันที่กระทำต่อผิวต่างๆนะครับหรือการใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลการไหลแบบสามมิตินะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีไอ้พวกนี้มันขั้นตอนมันสูงนะครับมันต้องติดตั้งเครื่องมือเซ็นเซอร์ต่างๆบนพื้นผิวซึ่งการติดตั้งเครื่องมือเซ็นเซอร์บนพื้นผิวเนี่ยก็จะไปรบกวนภาวะการไหลของอากาศต่างๆอีกนะครับเขาเลยบอกว่าการใช้สีทาที่พื้นผิวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนอ่ะมันเห็นได้เลยแล้วก็ไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมแค่ทาสีแล้วก็หลอดไฟพิเศษก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้แล้วนะครับแต่ไอ้สีที่ NASA ที่พัฒนาตั้งแต่ปี เก้าสิบ น่ะมันมีข้อเสียอยู่เนาะก็คือมันใช้เวลาในการประมวลผลข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของคุณสมบัติสีเนี่ยนานนะครับกินเวลาหลายวันไปจนถึงหลายสัปดาห์นะซึ่งถ้าเกิดเขาวิเคราะห์มาแล้วโอ้โห รอตั้งเป็นวันเป็นสัปดาห์แล้วอ้าววิเคราะห์ผิดทำไงก็ต้องใช้เวลาอีกเป็นเดือนเพื่อไปต่อคิวใหม่ต่อคิวใช้ไอ้เจ้าอุโมงค์ลมนี้ใหม่นะครับทีนี้ NASA ก็เลยเห็นว่าเออแบบนี้มันก็ไม่ได้การพัฒนามันก็ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่นะจึงพัฒนาสีเคลือบที่เปลี่ยนได้รุ่นใหม่เนี่ยนะโดยชื่อว่า Unsteady Pressure Sensitive Paint นะครับซึ่งนะไอ้สีตัวนี้มีความไวกว่าเดิมนะไวกว่าเดิมถึง สองหมื่น เท่าและก็ให้ความละเอียดนะของข้อมูลเมื่อมองจากกล้องถ่ายภาพเนี่ย หนึ่งพัน เท่าก็คือละเอียดกว่าเดิมไวกว่าเดิมโดยเจ้าสีตัวใหม่เนี่ยนะครับที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเขาจะนำไปใช้งานคือจะไปทานะลงบนต้นแบบของอากาศยานนะที่จะไปทดลองในอุโมงค์ลมนะก็ใช้แสงความถี่ย่านพิเศษเนี่ยฉายไปที่ตัวอากาศยานนะเมื่อความดันบนพื้นผิวเนี่ยมันเปลี่ยนไปสีที่ทาเนี่ยจะเริ่มสะท้อนแสงในความยาวคลื่นที่เปลี่ยนไปทำให้เราเนี่ยสามารถสังเกตเห็นนะความเปลี่ยนแปลงของความดันได้แล้วก็สามารถที่จะคำนวณความเร็วของลมนะคำนวณความเครียดเฉือนโดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องติดตั้งเจาะรูฝังเซ็นเซอร์อะไรเนี่ยที่ผมบอกไปก่อนนะเนี่ยที่มันจะรบกวนการไหลของกระแสเลยโดยทางศูนย์วิจัย Ames นะครับของ NASA หรือ NASA Ames Research Center นะครับบอกว่าสีตัวนี้นะฮะเป็นสมบัติของชาตินะที่จะเปิดโอกาสให้นักวิจัย ทั่วสหรัฐเนี่ยได้ใช้งานกัน โดยจะใช้กันที่อุโมงค์ลมขนาด สิบเอ็ด ฟุต ในชุดอุโมงค์ลม Unitary Plant Facility ของ NASA นะโดยไอ้สีตัวนี้จริงๆแล้วเขาใช้กันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว มีการทดลองใช้กันมาแล้วกับพวกอุปกรณ์อย่างเช่น อุปกรณ์ต้นแบบ Launch Escape System นะของจรวด เอส แอล เอส นะครับ โดยในอนาคตนี้นะก็สีนี้จะถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้น ก็ทำให้การวิจัยพวกอากาศยานในอุโมงค์ลมเนี่ยถูกลงใช้เวลาน้อยลงนะครับ แล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ข่าวถัดมานะครับ Google นะเปิดตัว Opal นะ Opal เนี่ยเป็นเครื่องมือสร้างเว็บแอปตัวใหม่ล่าสุดของ Google ที่จะช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถสร้างเว็บแอปด้วยการพิมพ์คำสั่งหรือคำอธิบายธรรมดาธรรมดาก็บอกคุณผู้ชมก่อนสมัยก่อนอ่ะก็จะมีการเวลาจะเขียนเว็บเขียนอะไรก็ต้องพอที่จะรู้โค้ดแล้วต้องเขียนโค้ดเขียนอะไรได้ เอช ที เอ็ม แอล เขียนอะไรได้นะเพื่อที่จะอธิบายว่าอ่าตรงนี้เป็นความกว้างความยาวเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับต้องอธิบายได้แล้วต้องคลิกแล้วไปไหนอะไรยังไงนะครับอย่างนี้เนาะถึงถ้าถัดมาถัดถัดมาถัดถัดมาก็มีการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างมากยิ่งขึ้นที่สามารถเรียกว่าอะไรล่ะในยุคอินเทอร์เน็ตมันตื่นตูมตื่นตัวนะครับก็มีการพัฒนาพวกแอปพลิเคชันเนาะหรือโปรแกรมอะไรต่างๆในการเขียนเว็บที่พัฒนามากยิ่งขึ้นสมัยผมเรียนอะไร Dreamweaver มั้งน่าจะ Dreamweaver นะฮะในการใช้นะก็ยังกระท่อนกระแท่นยากอยู่เหมือนกันก็ต้องมีความรู้พอสมควรนะครับโดยคุณ Google เนี่ยนะเขาก็ได้ส่งเจ้า Opal มาเจ้า Opal ก็จะเป็นโปรแกรมเป็นเครื่องมือนะง่ายๆที่ให้ผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ป้อนคำสั่งป้อนคำอธิบายง่ายๆนะเหมือนเป็นการกรอก prompt อ่ะบอกมันไปบอก Opal แบบว่าฉันอยากได้เว็บที่ใช้ในการพวกจัดการค่าอาหารจัดการค่าของใช้ภายในบ้านต้องการเว็บที่จะเอามาจัดการเรื่องราวของรูปภาพในชีวิตของฉันนะระบบ เอ ไอ ของ Google นะซึ่งเก่งมากนะตอนนี้นะก็จะทำการจัดการนะครับสร้างต้นแบบตัวเว็บที่คุณผู้ชมเนี่ยกรอก prompt เมื่อกี้ไปนะแล้วก็พร้อมให้แผงควบคุมมาด้วยนะว่าเนี่ยฉันคิดตัวต้นแบบให้เธอแบบนี้นะเธอก็สามารถที่จะปรับแปลงปรับเปลี่ยนนะสามารถควบคุมปรับแต่ง workflow นะดูการทำงานของเว็บไซต์ดู Input Output แล้วก็แก้ไขขั้นตอนของ prompt แต่ละอย่างได้ที่เรากรอกไปนะสามารถแก้ไขต่อยอดได้นะครับและเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเอาเว็บแอปตัวนี้นะครับไปเผยแพร่ได้นะแชร์ลิงก์ให้คนอื่นทดสอบใช้ได้ผ่านบัญชี Google นะซึ่ง Google เนี่ยเขาก็มองว่า Opal เนี่ยนะครับจะเอาไปอยู่แนวรบเอาไปสู้กับพวกเครื่องมือพวก Canva Figma Replit นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องมือที่คุณผู้ชมก็ใช้ใช้กันอยู่เนาะทางพวก Canva พวก Figma อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเครื่องมือที่ตั้งต้นในการออกแบบเว็บไซต์ออกแบบงานออกแบบได้ซึ่งหลายๆคนก็ใช้ Canva เป็นหลักแล้วจนลืมพวก Photoshop ลืม Illustrator ไปแล้วนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับกับ Google Opal ถัดมานะครับเป็นเรื่องราวสรุปผลดีกว่านะเรียกว่าการเป็นสรุปผลดีกว่าก็คือมีงานตีพิมพ์นะครับในวารสาร JAMA Health Forum นะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสเตฟาเนีย บ็อกเซียนะครับเป็นศาสตราจารย์ด้านสุขอนามัยเวชศาสตร์ป้องกันและสาธารณสุขจาก University of Cattolica นะประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็ร่วมกับดร.แองเจโล มาเรีย โพโซโลนักวิจัยด้านสุขอนามัยและเวชศาสตร์ป้องกันจาก Meta Research and Innovation Center at Stanford โดยงานวิจัยนะโดยการศึกษาวิจัยเนี่ยเขาพบว่านะวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เราฉีดกันไปเนี่ยสามารถช่วยชีวิตคนทั่วโลกมาได้แล้ว สองจุดห้า ล้านคนระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยป้องกันการเสียชีวิตได้หนึ่งรายต่อทุกๆ ห้าพันสี่ร้อย โดส โดยศาสตราจารย์บ็อกเซียและดร.เพซูโลอธิบายว่าก่อนหน้านี้มีการศึกษาหลายชิ้นที่พยายามประเมินอัตราผู้รอดชีวิตจากวัคซีนโดยใช้แบบจำลองที่แตกต่างกันแต่การศึกษาในครั้งนี้ครอบคลุมมากที่สุดเพราะอ้างอิงจากข้อมูลของทั่วโลกครอบคลุมถึงช่วงระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนและยังคำนวณปีของผู้ได้รับวัคซีนอีกด้วยโดยการวิจัยนี้นะครับเขาก็ได้คำนวณมาแล้วว่าอย่างที่บอกไปนะในช่วงปี หกสาม ถึงปี หกเจ็ด เนี่ยวัคซีนเนี่ยได้ช่วยชีวิตนะหรือป้องกันการเสียชีวิตไป สองล้านห้าแสน คนทั่วโลกเนาะหรือคิดๆแล้วก็คือประมาณการฉีดวัคซีนทุกๆ ห้าพันสี่ร้อย โดสเนี่ยก็จะมีคนรอดชีวิตหนึ่งคนนะครับผลการศึกษาชิ้นนี้นะยืนยันถึงความสำคัญครับและก็ประสิทธิภาพของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในระดับโลกไม่เพียงแค่ช่วยชีวิตคนจำนวนมากนะแต่ยังช่วยเพิ่มปีชีวิตที่มีคุณภาพให้กับผู้คนอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะกลุ่มผู้สูงอายุหรือกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะซึ่งยิ่งตอกย้ำว่าวิทยาศาสตร์นะและนวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการปกป้องชีวิตแล้วก็เสริมสร้างความมั่นคงทางสุขภาพให้กับประชากรโลกและควรได้รับนะการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเพื่อรับมือกับวิกฤตการณ์ด้านสุขภาพสาธารณสุขในอนาคตต่อไป ข่าวถัดมานะครับหลังจากที่เราห่างหายจากเรื่องสัตว์กันไปนานนะครับนี่เรากลับมาอีกครั้งนะกับเรื่องราวของฟอสซิลอายุห้าร้อยล้านปีอาจจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจว่าแมงมุมเนี่ยมาจากไหนงานวิจัยนี้นะครับตีพิมพ์ในวารสาร Current Biology นะครับเป็นงานวิจัยที่ร่วมกันจากนักวิจัยหลายแห่งนะฮะเช่น University of Arizona นะครับ Lycoming College นะครับ King College London นะครับโดยเขาได้ทำการวิเคราะห์นะครับฟอสซิลอายุห้าร้อยล้านปีและพบว่ามันมีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าทึ่งระหว่างไอ้ตัวเนี้ยไอ้ฟอสซิลตัวเนี้ยกับแมงมุมในปัจจุบันโดยความเข้าใจนะของเราเนี่ยนะเขาบอกว่า แมงมุมนะครับพวกกลุ่มแมงมุมหรือจริงๆมันมีหลายตัวนะในกลุ่มอารัคนิดเนี่ยเราจะรวมไปพวกถึงแมงป่องด้วยพวกไรด้วยพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเราเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเรารู้เพียงแค่ว่าตอนนี้มันถูกจัดอยู่ในไฟลัมย่อยเดียวกันนะที่ชื่อว่า Chelicerate นะครับหรือ Chelicerata เนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มของสัตว์นะที่มีอวัยวะคล้ายก้ามหนีบนะพบในมหาสมุทรเช่นพวกแมงมุมทะเลนะพวกแมงดาทะเลอะไรพวกนี้ที่มันตัวเล็กๆๆมีขาเป็นปล้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่เจอความเชื่อมโยงได้เลยว่าแมงมุมกับแมงดาทะเลหรือพวกสัตว์ทะเลเนี่ยที่มันอยู่ในสับไฟลัมเดียวกันเนี่ยนะมันเกี่ยวข้องกันได้อย่างไรนะคุณนิโคลัส สตาร์เฟลนะครับนักประสาทวิทยาจากมหาวิทยาลัยโซนาเนี่ยก็ได้กล่าวไว้ว่ายังคงมีการถกเถียงอย่างมากนะว่าแมงมุมเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกที่ไหนและเมื่อไหร่และบรรพบุรุษของพวกมันเนี่ยเป็นกลุ่มเชอริเซเรตประเภทใดและพวกมันเนี่ยเป็นสัตว์ทะเลหรือเป็นสัตว์ที่อยู่ทั้งบนบกและในน้ำแบบพวกแมงดาทะเลหรือเปล่าโดยตอนนี้นะครับหลักฐานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดก็จะเป็นฟอสซิลของแมงป่องที่อายุ สี่ร้อยสามสิบ ล้านปีนะที่อาศัยอยู่บนบกนะครับแต่ว่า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 งานวิจัยตัวนี้แหละเขาบอกว่านี่อาจจะเป็นหลักฐานใหม่ที่บอกว่าจริงๆแล้วพวกแมงมุมเนี่ยน่าจะแยกสายกับพวกแมงดาทะเลนะแยกสายจากพวกเชลิเซเลตตัวอื่นๆเนี่ยตั้งแต่ตอนอยู่ในน้ำแล้วนะโดยงานนี้นะครับเขาได้ทำการศึกษาเจ้า Mollisonia symmetrica ซึ่งเป็นสัตว์โบราณชนิดหนึ่งนะตั้งแต่ยุคแคมเบรียนมีลักษณะเป็นสัตว์ขาปล้องนะแล้วก็เชื่อว่าไอเนี่ยน่าจะเป็นบรรพบุรุษของพวกแมงมุมทะเลพวกแมงดาทะเลต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนแล้วกันเดี๋ยวคราวนี้มันจะเจอพวกแมงมุมทะเลแล้วคุณผู้ชมอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นญาติโกโหติกากับแมงมุมที่อยู่บนบกจริงๆแล้วไม่ใช่นะมันแยกมันแยกกันไปไกลแต่แค่มันมีแขนขายาวมันก็แมงมุมเขาเลยเรียกว่าเป็นแมงมุมทะเลแต่ความจริงแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับแมงมุมที่อยู่บนบกนะครับอ่ะกลับมาที่เรื่องของเรานะครับไอ้เจ้า Mollisonia symmetrica เนี่ยนะหน้าตามันจะคล้ายๆกับพวกตัวกะปินะครับเป็นตัวยาวๆพวกคล้ายๆกับไอ้ตัวที่เราเรียกอะไรเป็นแมงสาบทะเลพวกไอโซพอดอะไรพวกนั้นนะครับมีขาเล็กๆจำนวนมากนะเราเคยสันนิษฐานว่าเออเนี่ยไอ้มันมีขามากๆเนี่ยมันน่าจะเป็นบรรพบุรุษของแมงดาทะเลนะแต่ในงานวิจัยนี้นะเขาจะใช้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงเนี่ยส่องนะครับเพื่อศึกษาระบบประสาทส่วนกลางนะของฟอสซิลนะของ Mollisonia symmetrica เนี่ยของเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็พบกับสิ่งที่คาดไม่ถึงโดยสิ่งที่เขาพบเนี่ยก็คือว่าระบบประสาทเนี่ยของไอ้ตัวเมื่อกี้ตัวฟอสซิลตัวเนี้ยนะมันไม่เหมือนกับพวกแมงดาทะเลแล้วก็ไม่เหมือนพวกครัสเตเชียนไม่เหมือนพวกแมลงแต่กลับมีรูปแบบของระบบประสาทส่วนกลางที่แผ่ขยายออกไปแบบย้อนกลับซึ่งเป็นลักษณะจำเพาะนะของแมงมุมจากการวิเคราะห์นะเขาได้ทำการวิเคราะห์ตามสถิติเพิ่มเติมนะแล้วก็บอกว่าไอ้สิ่งไอ้โครงสร้างวิวัฒนาการไอ้ระบบประสาทของแมงมุมเนี่ยกับระบบประสาทของไอ้ฟอสซิลอายุห้าร้อยปีตัวเนี้ยน่าจะไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแมงมุมก็ไปวิวัฒนาการแล้วมีระบบประสาทโครงข่ายที่เหมือนกันแต่มันน่าจะได้รับการถ่ายทอดเชื่อมโยงกันมาหรือพูดง่ายๆเลยนะก็คือว่าไอ้ ฟอสซิลห้าร้อยปีตัวนี้ไอ Morrison symmetrica เนี่ยน่าจะเป็นการที่มาแยกสายและแยกสายวิวัฒนาการแล้วว่าไอสายของฉันเนี่ยจะมีการวิวัฒนาการขึ้นไปอาศัยอยู่บนบกแล้วก็วิวัฒนาการขึ้นไปเป็นแมงมุมในปัจจุบันต่อไปนะครับเพราะว่านะเขาบอกว่าไอระบบประสาทส่วนกลางแบบนี้นะครับมันมีทางลัดของเส้นประสาทไปยังขาและไปยังกล้ามหนีบซึ่งอาจจะช่วยทำให้การควบคุมและการประสานงานของการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นเช่นการเดินการชักใยของแมงมุมนะฮะโดยนักวิทยาศาสตร์นะนักวิจัยนะเขาได้ตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่าเออหรือไออนาคตเนี่ยไอเจ้าฟอสซิลตัวเนี้ยนะครับก็เกิดแรงวิวัฒนาการเกิดแรงผลักดันนะในการวิวัฒนาการให้เริ่มดำเนินชีวิตขึ้นมาใช้ชีวิตในแนวบกมากขึ้นนะเริ่มขึ้นมาจับกิ้งกือจับแมลงในยุคนั้นกินนะเป็นอาหารนะครับแล้วก็เริ่มผลักดันมีการผลักดันให้เกิดวิวัฒนาการถ้าฉันอยากจะจับแมลงที่มันบินได้อยู่ล่ะฉันจะต้องทำยังไงก็เกิดแรงผลักดันทางวิวัฒนาการให้เกิดการสร้างใหญ่เกิดการวิวัฒนาการเป็นแมงมุมอย่างในปัจจุบันนั่นเองก็ฟังดูอาจจะยากนะมันมีศัพท์เยอะศัพท์แยะนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันอ่ะว่าไอ้พวกกลุ่มเนี่ยสัตว์ขาปล้องเนี่ยกลุ่มนึงนะครับที่เป็นพวกแมงดาแมงป่องแมงมุมเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มใหญ่กลุ่มเดียวกันนะครับแต่นะมันก็ถูกแยกสายวิวัฒนาการแยกกันไปอ่านแยกสายนี้ไปเป็นแมงดาสายนี้ไปเป็นกลุ่มอารักชนิดกลุ่มพวกแมงมุมกลุ่มแมงป่องสายนี้ไปเป็นกลุ่มของพวกแมงมุมทะเลนะก็แยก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 กันไปนะครับแต่ว่าเขาก็เชื่อว่าเออมันน่าจะมีบรรพบุรุษร่วมกันแหละแต่ก็ยังไม่รู้ว่าแล้วมันแยกสายวิวัฒนาการขึ้นมาอยู่บนบกตอนไหนใครเป็นบรรพบุรุษของกลุ่มพวกแมงมุมกลุ่มพวกแมงป่องที่ขึ้นมาอยู่บนบกนะครับก่อนหน้านี้เราก็รู้แค่ว่าโอเคมันมีแมงป่องเก่าแก่ที่สุดสี่ร้อยสามสิบปีอยู่บนบกใช่ป่ะจนกระทั่งงานวิจัยเนี่ยแหละของแก๊งเนี้ยนะครับเขาก็พบว่าไอ้ Morrison symmetrica เนี่ยมันมีระบบประสาทส่วนกลางนะที่คล้ายกับแมงมุมนะเขาก็เลยเออสันนิษฐานว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นบรรพบุรุษของต้นตระกูลของแมงมุมนะครับที่อยู่ในน้ำก่อนที่จะผลักดันตัวเองขึ้นมาให้มาอยู่บนบกกลายเป็นพวกแมงมุมอย่างในปัจจุบันนั่นเอง ข่าวสุดท้ายนะคุณผู้ชมก็ช่วงแสดงความยินดีหน่อยกับประเทศไทยของเราเนาะเจอมีการบรรยายนะครับการบรรยายดีกว่าสัตว์ชนิดใหม่นะครับก็คือเจ้าตุ๊กแกป่าสแกราดนะหรือตุ๊กกายสแกราดนะครับ Cyrtodactylus scaeratensis นะครับซึ่งก็เป็นงานวิจัยซึ่งตีพิมพ์สดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะโดยทีมวิจัยนะครับก็เป็นพี่ๆน้องๆนะครับที่เคยเรียนกันมาด้วยกันนะครับที่มอเกษตรเนาะสมัยผมเรียนปริญญาตรีนะฮะก็มีพี่การนะครับนาที Ampai เนาะแล้วก็อาจารย์อัญชลีเอาผลเนาะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาผมเองนะครับแล้วก็พวกพี่สิสิริพร Yodthong นะครับแล้วก็ดร.กอขวัญ Termprayoon นะแล้วก็คุณลี Grismer นะครับแล้วก็พี่แบงค์อรรถพล Rujirawan นะครับก็เจอเจอหน้าเจอเจอตากันมาตั้งแต่สมัยเรียนนะก็ยินดีด้วยนะครับพี่ๆยินดีด้วยนะครับอาจารย์นะฮะก็ คือเรื่องราวเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมก็ในกลุ่มภาคตะวันออกของประเทศไทยแล้วมันจะมีตุ๊กกายตัวหนึ่งนะเราเรียกเป็นตุ๊กกายตะวันออกนะครับ Cyrtodactylus intermedius นะครับซึ่งไอ้กลุ่มเนี้ยนะมันก็มีการกระจายที่กว้างมากแล้วก็พบได้ทั้งป่าที่ราบต่ำป่าดิบแล้งป่าดิบเขาความสูงเก้าร้อยเมตรขึ้นไปเนาะพบกระจายหมดเลยทั้งเวียดนามกัมพูชาในไทยภาคตะวันออกภาคอีสานนะเจอหลายที่นะครับจนกระทั่งจนกระทั่งนะฮะงานวิจัยนี้เนาะก็เลยได้ทำการจัดการจัดแจงแหละว่ามันกระจายกว้างเกินไปอย่างนี้มันไม่ไหนมันน่าจะเป็นชนิดใหม่มากกว่านะครับและด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะเคยเห็นหน้าเห็นตากันมานะก็เลยแอบไปสัมภาษณ์แกส่วนตัวมานะครับกับไปสัมภาษณ์พี่การนะครับนาที Ampai มาว่าเออพี่แล้วทำไมพี่อยู่ดีพี่ไปสงสัยอะว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะเป็นชนิดใหม่นะเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มขึ้นตั้งแต่สิบปีก่อนเนาะตั้งแต่สมัยที่ดร.กขวัญเนี่ยไปทำวิทยานิพนธ์ตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาโทนะที่สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเวลาเราเจอเนี่ยเราก็เข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือกลุ่มตุ๊กแกป่าตะวันออกกลุ่มตุ๊กแกตะวันออกนะ Cyrtodactylus intermedius นะครับซึ่งพอมาสังเกตดีๆแล้วก็พบว่าลักษณะทางสันฐานวิทยาหรือลักษณะภายนอกเนี่ยมันมีความแปลกไปนะมันไม่ไม่เหมือนนะแปลกๆนะแล้วก็นอกจากนั้นยังมีค่าความแปรผันทางพันธุกรรมนะครับที่พบว่ามันมีความแตกต่างสูงนะครับจนกระทั่งนะเมื่อสองปีที่แล้วสองปีที่แล้วก็หลังจากได้มีการศึกษาข้อมูล ดี เอ็น เอ ของกลุ่มตุ๊กแกป่าตะวันออกเนี่ยกลุ่ม Intermedius เนี่ยนะครับก็เลยเก็บข้อมูลจากหลายๆแหล่งจากหลายๆแหล่งไม่ว่าจะเป็นที่น้ำตกผิวจังหวัดจันทบุรีนะฮะแล้วก็พบการกระจายเพิ่มเติมนะที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วแล้วก็เลยได้บรรยายชนิดใหม่ว่าตัวที่เจอที่สระแก้วเนี่ยนะครับเป็นชนิดใหม่ก็คือเป็นตุ๊กแกป่าคลองหาดแล้วก็เลยได้ศึกษาต่อว่าไอ้ตัวที่สแกราชเนี่ยนะก็น่าจะเป็นชนิดใหม่ที่ยังไม่ถูกบรรยายเนาะน่าจะถูกตีคลุมไปก่อนว่าเป็นตุ๊กแกป่าตะวันออกมาตลอดนะยังยังไม่ถูกบรรยายนะครับก็เลยได้ทำการศึกษาต่อจากการศึกษานะครับเขาก็ได้ผลมาหลายอย่างเนาะความยาวพวกเรื่องราวทาง ดี เอ็น เอ เรื่องราวทางการนับเกล็ดเนาะอะไรพวกนี้ไอ้พวกตัวนี้เราเขาจะนับเกล็ดสังเกตตุ่มตุ่มปมอะไรต่างๆนะครับที่มีความแตกต่างกันซึ่งผมก็เลยบอกว่าพี่ครับถ้าเล่าให้คุณผู้ชมฟังคุณผู้ชมน่าจะงงน่าจะไม่เห็นภาพแล้วมีอะไรง่ายๆไหมถ้าเกิดไปเดินเจอเจออย่างเงี้ยแล้วบอกว่าอุ้ยตัวนี้เป็นตัวชนิดใหม่ที่เขาเจอนี่ว่าเป็นตุ๊กแกป่าสแกล่านี่ว่าจะดูได้ยังไงพี่ดูง่ายๆเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ลึกๆอะไรเงี้ยนะครับที่ไม่ต้องไปจับตัวมาพลิกกลางขากลางแขนดูเราดูภายนอกดูจากตรงไหนง่ายๆนะพี่การก็เลยบอกว่าตอนนี้นะฮะในไทยของเราเนี่ยเนาะก็มีแบ่งกันที่อยู่ในกลุ่มของ Cyrtodactylus intermedius Group เนี่ยกลุ่มนี้นะครับมี มีอยู่สี่ชนิดนะซึ่งไอ้เจ้าตัวสแกราชตัวใหม่เนี่ยนะครับมันจะแตกต่างกับคนอื่นนะแตกต่างกับชนิดอื่นเนี่ยง่ายๆเลยลองดูตรงหลังคอมันนะครับตรงสายสร้อยอ่ะเขาเรียกคอรอยควันอ่ะรอยควันตรงคอเนี่ยของเจ้าสแกราชเนี่ยจะแหลมนะจะแหลมเป็นลูกศรเลยชี้ไปทางด้านหลังนะครับชี้ไปทางด้านหลังเป็นสามเหลี่ยมเลยนะในขณะที่เมื่อเทียบกับพวกตุ๊กแกป่าตะวันออกตุ๊กแกป่าคลองหาดนะที่เคยบรรยายไปก่อนหน้านี้เนี่ยโดยตรงคอเนี่ยของเจ้าสองชนิดนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นโค้งๆนะเหมือนกับสายสร้อยนะซึ่งสแกราชเนี่ยจะเป็นสร้อยหรูหรากว่านะเป็นสร้อยสามเหลี่ยมนะทรงแหลมๆนะครับโดยปัจจุบันนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยการพบเจอนะก็พบเจอในป่าดิบแล้งนะของพื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราชนะรอยต่อป่าสแกราชอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะโคราชของเราโดยสถานภาพนะครับโดยสถานภาพปัจจุบันเนี่ยนะฮะกับการประเมินประชากรในงานวิจัยด้านนิเวศวิทยาของดร.กอขวัญเนี่ยก็เบื้องต้นนะครับพบว่าขนาดประชากรยังไม่มีปัจจัยที่ส่งผลต่อจำนวนประชากรมากนักนะฮะเนื่องจากโชคดีกันไปนะที่มันอาศัยนะมี microhabitat เนี่ยอยู่ในป่าสแกราชนะอยู่ในเขตปกป้องนะในพื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราชซึ่งนะครับก็ถือเป็นโชคดีของมันนะที่จะมีเกราะคุ้มภัยนะป้องกันการถูกคุกคามจากปัจจัยจากกิจกรรมของมนุษย์นะครับซึ่งจริงๆก็อาจจะมีบ้างนะพวกการกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมของสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชนะพวกเช่นกิจกรรมการเดิน trail ใน trail ต่างๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มองแล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนักนะเพราะว่าคนที่จะมาเดิน trail เนี่ยมาสำรวจสัตว์มาอะไรเนี่ยก็มีแต่คนดีๆนั่นแหละนะเขาไม่ได้จะเข้ามาล่าเนาะเข้ามาดูเข้ามาสังเกตเข้ามาศึกษาก็อาจจะมีการรบกวนนิดหน่อยนะพอให้ตกใจแต่ก็ไม่ได้ถึงกับการรบกวนประชากรที่จะทำให้ประชากรเนี่ยมันลดลงนะครับประเมินคร่าวๆเนาะการอยู่ในป่าดิบแล้งเนี่ยอาจจะมีโดนงูล่าโดนอะไรบ้างแต่ก็คิดว่าสถานภาพนะของตุ๊กแกป่าสแกราชเนี่ยยังอยู่ในขั้นที่ไม่ยังไม่น่าเป็นห่วงอยู่ในขั้นที่ stable นะครับ stable ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับงานวิจัยชนิดใหม่ชนิดนี้นะครับกลุ่มนักวิจัยที่ได้มีโอกาสไปสำรวจศึกษาที่สแกราชนะก็ลองสังเกตสังกาดูนะครับว่าเราจะได้เจอกับเจ้าตุ๊กแกป่าสแกราชหรือเจ้าตุ๊กแกสแกราชชนิดใหม่นี้หรือไม่นะครับแล้วก็อันนี้ส่วนตัวส่วนตัวนะฮะถ้าอาจารย์ฟังอยู่นะครับพี่ๆฟังอยู่แล้วก็ยังคิดถึงเสมอนะครับไว้เราเวลามาเจอกันเนาะมาออกรายการของผมบ้างนะครับเดี๋ยวจะเชิญชวนมาออกรายการเล่าเข้มๆของผมบ้างนะครับก็ราวๆนี้นะคุณผู้ชมสำหรับข่าววิทยาศาสตร์รอบสัปดาห์ของเราในสัปดาห์นี้นะฮะจำนวนข่าวอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็ยาวหน่อยนะพวกสัตว์พวกอะไรก็เอาใจคนที่ชอบเรื่องราวของธรรมชาติเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตกันสักหน่อยนะครับชอบไม่ชอบอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็เดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าฟังเรื่องเล่าเรื่องนึงนะก็มีคุณผู้ชมของผมนี่แหละของเราเนี่ยแหละนะฮะทักเข้ามาหาผมนะที่เฮียฮกเนาะทักเข้ามาหาผมที่เฮียฮกนะครับก็มาคุยกันเขาก็ถามก็ถามว่าเออ รายการเล่าเข้มๆไม่ได้ทำแล้วหรอครับช่วงนี้หายไปเลยเนาะเขาก็บอกว่าเขาชอบรายการชอบตอนไหนบ้างตอนไหนบ้างนะชอบตอนผักชอบตอนหม้อข้าวหม้อแกงอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆที่ชื่นชอบรายการเนาะรายการไม่ได้ออกไปหลายหลายหลายเดือนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับก็หลังจากที่มาดูแลรายการนี้เป็นหลักเนาะมาดูรายการข่าวเป็นหลักนะครับรายการนั้นก็อาจจะต้องพักไว้ก่อนนะสำหรับรายการเล่าเข้มๆนะครับแต่ก็มีแผนการอยู่นะว่าจะกลับมาทำต่ออยู่แล้วไม่ได้ทิ้งนะครับไม่ได้ทิ้งก็มีแค่ว่าเราจะกลับมาเป็นนี่ปรึกษาคุณผู้ชมเลยแล้วกันนะครับปรึกษาคุณผู้ชมแล้วกันว่ารายการมันกลับมาเป็นแบบเล่าเข้มๆฉบับมินิแบบสั้นๆนะหรือเปลี่ยนแนวรายการเป็นแนวแบบว่าเล่าเข้มๆแบบล้อมวงเล่าเอาแขกรับเชิญนะเอานักวิจัยเอาคนเก่งๆในวงการเนี่ยมามาพูดคุยมาเล่าเรื่องมาคุยเรื่องวิทยาศาสตร์กันนะแบบนั้นดีไหมนะคุณผู้ชมชอบไหมเนาะดีไม่ดีเดี๋ยวลองไปเชิญเนี่ยพวกอาจารย์ผมพวกพี่ๆผมเนี่ยมาเล่าเนาะที่ออกเรื่องตุ๊กกายตะเกียะนะครับเอามาเล่านะดีไหมผู้ชมหรือผู้ชมอยากให้เชิญใครมาเล่าหรืออยากให้เล่าเข้มๆเนี่ยเป็นในรูปแบบไหนเนาะลองคอมเมนต์ลองพูดคุยกันมาได้นะครับลองบอกผมหน่อยดีกว่าพูดจริงอ่ะคิดไม่ออกนะครับก็มีโอกาสจะกลับไปทำแน่นอนนะก็เนี่ยเอาคำคิดเห็นของผู้ชมเนี่ยแหละไปพัฒนารายการนะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากรายการของเราทุกรายการที่ออกในช่องช่องนี้ด้วยนะครับก็เหมือนเดิมคุณผู้ชมชอบไม่ชอบอย่างไรนะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะลองลงไปดูในช่องคำบรรยายนะครับมันจะมีคำว่าเฮียฮกนะสามารถกดเข้าไปได้ไปพูดคุยกับผมได้พูดคุยกับผมได้เหมือนที่แฟนคลับเขาเข้ามาคุยกับผมโดยตรงนะคุยกันได้เลยคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ข่าวหมดซะแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ